น้าแป๊ะแนะนำการแต่งรถนะฮะ อันนี้เป็น Active นะฮะ เครื่อง สองจุดสอง MAXFORCE ครับ มากับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะฮะน้าแป๊ะจัดโปรนะครับ ใช้เงินดาวน์นะฮะ สองแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะครับ ผ่อนสบายๆนะฮะ แปดสิบสี่ เดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าท่าน เอฟ ซี อยากได้ฝาคาร์บอนนะฮะ เค เอ็ม งานพรีเมียม ก็เพิ่มเงินดาวน์อีก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เราไปชิ้นแรกเลยครับ พร้อม Sensor นะฮะ สี่ จุดนะครับไฟตัดหมอกพร้อมนะครับ มาจากโรงงานไม่มีนะฮะนี่น้าแป๊ะใส่ให้ในโปรนะครับพร้อมล้อแม็กนะฮะ ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะ ขอบ สิบแปด นะฮะ ดำเงาหยอดแดงนะครับ อันนี้มีให้เลือกหลายสีนะครับ ดำด้าน ดำเงา หยอดแดง หยอดขาว เทากัน หยอดแดง หยอดขาว แล้วก็สีทรายทองนะครับ ยาง Toyo เอส ที สาม นะขอบ สิบแปด นะฮะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด แล้วก็คิ้ว อันนี้ดำเงานะครับ คิ้วเข้ารูปนะฮะดำด้านก็มีนะฮะ อยู่ในโปรนะครับ พร้อมโช้ค Profender สี่ ต้น พร้อมสปริงโหลดนะฮะ หน้า Queen Series แล้วก็ปรับองศาด้วย ปีกนกคู่หน้าของ Profender นะครับ แล้วก็กันโคลงคู่หน้าของ เค เอ็ม นะฮะ ข้างหลังก็กันโคลงของ เค เอ็ม นะครับ ช่วงล่างนี่แน่นเต็มระบบเลยนะครับ โช้คข้างหลังเป็น Piggyback ซับแข้งปรับได้ แปด ระดับนะครับ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง สอง นิ้วนะฮะ นั่ง เจ็ดแปด คนไม่มีติดนะครับทำจากน้านะครับ by เค เอ็ม Racing นะฮะ น้าตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับต่อไปนะฮะ พร้อม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นระบบ kick sensor นะครับ อยู่ในโปรนะครับ ออของเดิมที่ถอดมาจากรถนะฮะ ชุดโช้ค ชุดสปริง ปีกนกกันโคลงนะฮะ คืนท่าน เอฟ ซี ไปนะครับ เราใส่ใหม่เข้าไป ให้ขับสนุกขึ้นนะฮะ ดีขึ้นนะครับ ดีอยู่แล้วยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับ อ่า นิ่มนิ่งเนียนนะฮะ เหมือนตัวท็อปเลยครับ อ่า เค เอ็ม Racing Shop นะฮะ น้าเซ็นเรียบร้อยนะครับ อุดรูเสาอากาศเพิ่มครีบฉลามนะครับ แล้วก็ wrap Sticker พร้อมลงเล่มแล้วก็ใส่ราวหลังคาเทียบนะให้น้องเขาโพสนะครับ ข้างบนนี่เหมือนตัวท็อปแล้วนะฮะ อุดรูไฟเลี้ยวสองข้างแล้วนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ เนียนเลยนะฮะ ลื่นปื๊ดทำเรียบร้อยมาก ด้านนอกก่อนนะฮะ พร้อมกันสาดสี่บานนะฮะ แล้วก็ฟิล์มนะฮะ เป็นนาโนเซรามิกของ Ultimate รับประกัน สิบ ปีนะครับ อยู่ข้างในมองมาสว่าง ข้างนอกมองออกมาเนี่ยจะมืด ป้องกันแสง ยู วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกกับบ้านเรานะครับพร้อมล็อกยางอะไหล่นะครับ อยู่ในโปรนะครับเปลี่ยนเอากระจกมองข้างปรับภาพไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปมาใส่ไม่พอในโปรนะครับ พร้อมสวิตช์ดำมันเงาให้ด้วยนะครับ ทั้ง สี่ ประตูเลยนะฮะของเดิมดำด้านนะเบ้ามือจับข้อมือจับฝาน้ำมันนะฮะอันนี้เป็นดำเงานะครับ เป็นดำด้านก็มีนะฮะแล้วแต่ชอบนะครับ ป้องกันเล็บได้เป็นอย่างดีเลยครับ อยู่ในโปรนะครับ อันนี้เบาะหนังเกรดพรีเมียมเย็บเหมือน อาร์ เอส เลยนะฮะดำเดินได้ด้วยสีเขียวนะฮะหัวหมอนปัก อาร์ เอส เลยนะครับ มีระบายความร้อนด้วยนะครับ เปลี่ยนทั้ง สาม แถวพร้อมแผงข้างนะ แล้วต่อไปนะฮะกล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะครับ แล้วก็พรม หก ดี นะครับ เลือกสีได้นะฮะ อันนี้ดำได้แดง มีดำได้แดง ดำได้ครีม แล้วก็ดำล้วนนะครับ พร้อมคันเร่งไฟฟ้าของ A-Box นะครับ ขับสนุกขึ้น รอบมาเร็วขึ้น ดีอยู่แล้วยิ่งดียิ่งขึ้นนะฮะ smooth ขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะ ปรับได้ เก้า เลเวลนะฮะ อันนี้นะแป๊ะปรับไว้ที่ สี่ นะครับ พร้อม push start นะครับ สตาร์ทนอกรถก็ได้นะครับ และได้สัญญาณกันขโมยด้วยนะครับ อยู่ในโปรนะ พร้อม Sensor หลังอีก สี่ จุดนะ หน้า สี่ จุด หลัง สี่ จุดนะฮะ หนึ่ง นะฮะสองนะครับ ติดตั้งเหมือนตัวท็อปนะฮะสามนะครับ รถสีขาวก็สีขาวด้วยนะครับไงครับ รถที่น้าแนะนำที่แต่งนะจัดโปรนะครับ แต่งเหมือนตัวท็อปไม่พอแล้วช่วงล่างเต็มระบบขับสบายขึ้นนะฮะ โปรนี้นะแป๊ะจัดเต็มเลยนะครับ ต้อนรับ MAXFORCE นะฮะ MU-X Active MAXFORCE เครื่อง สองจุดสอง นะฮะ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ แต่งแบบนี้ทุกขั้นตอนนะฮะ และแป๊ะเป็นคนดูแลและตรวจสอบหมด ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนสบายๆ แปดสิบสี่ เดือน หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ จิบๆนะครับ ยก ลำนี้ไปได้เลยครับน้าแป๊ะมอบให้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะฮะ inbox หาน้าแป๊ะได้นะครับน้าแป๊ะให้เบอร์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นะฮะ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สาม นะครับ Line ไอ ดี นะฮะ พี เอ อี หก ห้า แปด หก นะครับน้าแป๊ะจัดให้นะครับน้าแป๊ะช่วยเรื่องไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ยังไงน้าแป๊ะฝากเจ้าลำนี้ไปด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ